สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลสู้ผู้ทุกคนครับผม วันนี้ครับพี่น้องมากับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับนี่ครับบรรยากาศครับเนี่ยทงไฮทงหน้าครับเนี่ยครับน้องถ่ายเขาดูเนี่ยน้ำเราเนี่ย นี่ครับ อยู่ฟาร์มงัวครับพี่น้องวันนี้บ่าวแจ็คอยู่ฟาร์มงัวนะครับน้ำกำลังไหลครับมาตามมา นะครับ น้ำกำลังท่วมขึ้นมาพี่น้องฝนตกเมื่อวานแป๊บเดียวครับ แต่ยังดีว่ามันบ่ตกหลายนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับนี่เห็นบ่าวแจ็คถือหยังวะนี่ บ่าวแจ็คมาดักตะข่ายครับมาดักตะข่ายไว้ดักอีโง่ไว้นะครับหรือเขาเรียกว่าไอ้คอนโดปลาเนาะครับเนาะ เนี่ยบ่าวแจ็คดักไปฟังพี่ฟังผมเป็นเขาพี่น้องนี่นี่ครับท่านนี้เป็นเขาเลยนี่เนี่ย เห็นป่ะพี่น้องท่านนี้เป็นเขานะครับนี่ เป็นเขาที่บ่าวแจ็คเข็ดยูค่าไว้ครับคุณเป็นภูเขาด้วยพี่น้อง มาครับมาตามมาเดี๋ยวบ่าวแจ็คสิพาไปเดี๋ยวขอเนี่ยมีดก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คสิพาไปเบิ่งที่บ่าวแจ็คดักมองครับไอ้ดักมองครับอีโง่ไว้ครับพี่น้องมาตามมา บรรยากาศที่เมื่อเช้าได้พี่น้องบ่าวแจ็คใส่บาตรเท่ากันแล้วครับว่าหันกับมากับหลานสองคนนี่นะครับให้หลานไปตากล้องให้เมื่อนี่ เดี๋ยว สายพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแจ็คสีเฮ็ดหยังสู้กินจะคอยติดตามพี่น้องเด้อหาเบิ่งเมนูก่อน โอ้สี นู่นครับ ตะข่ายครับตะข่ายครับอีโงเห็นบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแจ็คเบิ่งก่อนเด้อ พุ่นละครับมองที่บ่าวแจ็คลงไปครับนั่นย่วงหน้าพุ่นละ จักสิไปยังไดเนาะพี่น้องเนาะ ผมนึกว่าอีโงหายบ่แท้ๆพุ่นครับน้ำมันท่วมครับฝนตกมาเมื่อวานนี่พี่น้องฝนตกแห้งเติบไปเด้ ตีมาอยู่ตัวนี้ก็ได้มาเดี๋ยวตามน้ำมา เดี๋ยวพี่น้องเราจะไม่เห็นนะครับ จะเป็นมองนี่พี่น้องนี่นี่อยู่ตรงหน้าผมนี่หนูยืนถ่ายตรงนี้ได้เด้อเนี่ยเดี๋ยวถ่ายมามุมเนี่ย เดี๋ยวน่าจะลงนี่นะ เอ๊ะทำไมจมๆไม่ใช่งูโดนหรือเปล่า บ่าวแจ็คแข่งย่านงูดิพี่น้อง นี่นะครับเนาะหมองบ่าวแจ็คดักไว้ครับเป็นอีโง่กับรอบเด้อเดี๋ยวบ่าวแจ็คสิลงไปเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อให้ร้านทายอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะคอยติดตามครับมันสิได้หยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ หนูก็ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ถ่ายพี่น้องก็ดูก็ได้ นี่นะครับเป็นปลายูคาด้วยพี่น้องนี่ปลายูคาปลาเขาครับน้ำท่วมครับบางหันนี่ฝนตกมา เดี๋ยวบ่าวแจ็คสิเบิ่งกันเด้อมันสิเป็นจังไดหมานบ่เบิ่งซะก่อน โอ้ยเป็นตะคือบ่ล่ะเป็นตะได้เฮ็ดให้สู้พี่น้องกินบ่เนาะมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าใครดอกพี่น้องหมู่บ้านได้กบตัวนึงอยู่กบใหญ่เด้พี่น้องบักใหญ่เลย เดี๋ยวสิได้ อ้อมสู่พี่น้องกินนะครับสิอ้อมให้กินนี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คไปลงไปเบิ่งกันเด้อ ห้วยน้ำไม่เย็นแต่พี่น้องมาเด้อนี่ โอ้ยน้ำก็เย็นพอน้ำ โอ้น้ำขึ้นตัวตีนี่ น้ำขึ้นน้ำขึ้น โอ้ น้ำมันขึ้นพี่น้อง อ๋อปลาอะไร นี่ปลาพี่น้อง ปลาบ่เล่นหรอก เดี๋ยวสิง่ายครับเดี๋ยวง่ายไปกลางหุ่นละ ปลาบ่เล่น อ้าวน้ำขึ้น ต้องย้ายมากลางที่เดิมครับ เฮ้ยมีแต่กระปูพี่น้องเลย มีแต่อีปูครับ เออแต่กระปู โอ้ไปไหนเนาะปลาเนี่ย ปลามาเนาะ ปลาบ่แล่นพี่น้อง ปลาภูเขา เอาไปก่อน ปลาปลาเขาพี่น้องปลาปลาเขา เดี๋ยวเก็บปูมองก่อน เอาไปกลางตอนแรงพี่น้องระวังโทรศัพท์ร่วงกันนะครับไม่ใกล้เลย โอ้ น้ำ ปลาคือบ่เรียน ปลาบ่เรียนเลยพี่น้อง ฝนตกข้าวเดียวหมู่บ้านนี่ ประมาณเดี๋ยวสิง่ายไหมมื้อแรกสิมากลางไหมครับ เมนูประมาณเลยพี่น้องหมดเลย ประมาณครับประมาณมื้อนี้ประมาณครับ เดี๋ยวต้อง เอาหม้อไปกาเอาหม้อไปล้างไหมกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องน้ำก็ได้น้ำฝนตกครับ ข้างหลังนี่เป็นปลายูคานะครับนี่เป็นปลายูคาบ่าวแจ๊กปลูกไว้นะครับนี่น้ำมันท่วมหมดที่นี่จักปลายูคาจักปลาหญ้าใส่กันอยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงครับมื้อแลง จะมากางไหมครับมื้อนี้ บ่หมานไม่ได้ปลาก็ได้ เมนูกะทิ บ่ได้ปลาก็กินหมูเลยพี่น้องอ้าวดูกล้องไปทางไหนไม่รู้
หึ
มันจะตัวแล้วกล้องก็ได้
อะไรกันเนี่ย อุ้ย
ตากล้องก็บ่เข้าท่าพี่น้องตากล้องก็ได้แดดนะตากล้องก็ได้